สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันต่อครับ ล่าสุดเทนฮากแจ้งผีนะครับ ขอเพิ่มอีก สอง คนในซัมเมอร์นี้ ในตำแหน่งกองหน้าแล้วก็มีข่าวกับเบนจามินเซนโก้นะครับ ก็ขอให้ได้เซนโก้มาแล้วกันครับ เราก็ติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็มิลินโควิชนี่เด็ดเลยครับ กองกลางใหญ่ดุดัน แล้วก็กองหน้าสูงนะครับ แล้วก็อายุยังน้อยนะครับ ประสบการณ์เก็บอีกนิดนึงก็โอเคแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวอีกขออีก สอง คนนะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้เทนฮากกล่าวว่า ถ้าไม่ได้เดยองนี่ก็คือมิลินโควิชนี่ตอบโจทย์มากๆครับตัวนี้ ก็ค่าตัวอาจจะสูงครับ แต่ประสบการณ์นี่ใช้ได้นะครับ คิดว่ากองกลางรายนี้มีทีเด็ดแน่นอนนะครับ ใครที่เคยดูเขาเล่นในเซอร์เกย์มิลินโควิชนี้ทั้งรุกทั้งรับนะครับสุดยอดมากๆ ก็มีความสูงใหญ่ครับทางบอลเป็นเลิศเลย ก็ติดตามกันต่อนะครับ ว่าจะได้ทั้งสองคนหรือเปล่า